บักหน้าแม่งหัวกูสุก เอาแล้ว
เอาเอา
เอาแล้ว อีกแล้วผู้สาว
ไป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  เอาตีกันนี่นะ
โอ้ย หัวแตกหัวแตก พ่อจะก่อน โอ้ผู้สาว ตื่นออกไปทางไหนแหละ สาวกูไปทางไหนล่ะ
เป็นเรื่องเหรอผู้สาวกู ง่ายถือขวดเนาะถือภาษาอย่างไร
ขวดบ่แตกความในก้นขวดบาด
โอ้ท่านเหตุการณ์
นี่นี่
เอาสุดท่านเหตุการณ์ ฮะ เออมีเหรอ มีระบอก อาจจะมีดุน อาจจะมีดุนอยู่ แต่ละ
พวกพวกที่อยู่แพนั่นนะพวกที่อยู่แพนั่นนะมาหาเรื่องแพนี่
สูตรแบบใหญ่
ฮะ
สูตรแบบใหญ่